จริงๆเลยนะครับ ก็ขอ confirm นะตรงนี้นะครับว่าอัปเดตวันที่กำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ
เออมันจบไปเลย
อืม สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยม มีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมาย และกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิก ฮัลโหล ขอพื้นที่ spawn แป๊บ ใครแบบที่อยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆนะครับ แบบผมนะครับ ต้องแนะนำนะครับ I have CPU เนี่ยครับ เพราะว่าร้านนี้นะครับ เป็นร้านคอมพิวเตอร์อันดับต้นของประเทศไทยนะครับที่รับจัดสเปคทุกอย่างนะครับ งบนี่คือเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครอยากจะจัดสเปคนะครับ ผมจะแปะลิงก์ I have CPU ไว้ใต้ล่างคลิปนะคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะเป็นคลิปหนึ่งที่ผมนั้นจะออกมาพูดที่มันแบบจะดูเป็นแบบแนวแบบ พูดไปเรื่อย หรือพูดแบบมีสาระ หรือพูดแบบไม่มีสาระ กูก็ไม่รู้ โอเคครับก็น้องคนไหนนะครับ ที่เอออยากจะสมัครเป็นสมาชิกช่องเรานะครับ ก็สามารถที่สมัครสมาชิกได้เลยนะครับนะตอนนี้ว่าตอนนี้มีหลายสมัครสมาชิกเลยนะครับสามารถสมัครกันได้แล้วนะครับตอนนี้บอกเลยว่าสิทธิพิเศษมากมาย คุณจะรู้ข้อมูลแบบนี้ต่างๆ แบบก่อนใครแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับโอเคครับคือในวันนี้เนี่ยนะครับคือคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะตัดไม่เยอะหน่อยนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ใส่ซับไตเติลอาจจะไม่ได้แบบใส่เพลงอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าคลิปนี้อาจจะรีบตัดหน่อยนะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะลงประมาณหกโมงเช้าตรงๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งในเวลาที่ผมอ่านคลิปอยู่ตอนนี้นะครับคือประมาณตีสองของวันที่เก้าเองนะคุณผู้ชมนะคือเก้าเดือนเก้านะครับคุณผู้ชมนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับมาคืออย่างแรกเนี่ยนะครับมีหลายๆคนถามมาเนี่ยครับว่าพี่ครับอัปเดตมันอัปเดตวันวันที่เก้าจริงหรือเปล่า คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าวันอัปเดตวันที่เก้าจริงๆนะครับแต่คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาของประเทศไทยกับเวลาของเอ่อทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับกับเอเชียเนี่ยคือมันไม่เหมือนกันนะครับคือฝั่งเอเชียเนี่ยจะไวกว่านะคุณผู้ชมนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับเราเดินเกมไวกว่าเลยนะคุณผู้ชมนะครับก็คืออัปเดตเนี่ยมันจะมาประมาณวันที่สิบนะคุณผู้ชมนะครับแต่ทำไมเขาถึงเขียนว่าเป็นวันที่เก้าเพราะว่าวันอัปเดตของเขานะครับมันคือวันที่เก้าเลยนะครับคือเจ้าของเกมเนี่ยนะครับหรือว่าคนทำเกมเกิด Blox Fruit เนี่ยครับเขาเป็นคนที่อยู่ฝั่งยุโรปนะคุณผู้ชมนะครับเขาเลยจะได้เล่นวันที่เก้าควรอัปเดตเองนะคุณผู้ชมนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าของเอเชียของเราเนี่ยนะครับคือมันจะเร็วกว่าประมาณสิบสองชั่วโมงอะไรมานี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่ชั่วโมงอาจจะให้ข้อมูลผิดบ้างนี่ขออภัยด้วยแต่คือของประเทศไทยเราเนี่ยคือไวกว่าเนี่ยนะคุณผู้ชมนะเขาก็เลยอิงตามเวลาบ้านเขาเองนะคือวันที่เก้านี่เองแต่ไทยเรานะครับมาวันที่สิบนี่นะครับเวลาประมาณแปดโมงเช้านี่แหละผมยังไม่ได้ไม่ได้ดูมากนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมมีลิงก์Countdownให้ทุกคนดูด้วยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคเราดูดีกว่าว่าลิงก์ Countdown นี้นะครับจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมโอเคไปดูเลยดีกว่าท่านผู้ชมไป let's go ครับอ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าลิงก์ Countdown นี้นะครับมันไม่ใช่ลิงก์ที่มันแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น official นะคือมันไม่ใช่ลิงก์จริงๆจาก Blox Fruit นะคุณผู้ชมนะครับมันคือเป็นลิงก์ที่แบบคนทำเว็บนี้เขาเป็นคนที่ทำขึ้นมาเองนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่อัปเดตเกี่ยวกับเกมต่างๆใน Roblox มากๆมายนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมติดตามอยู่นะตอนนี้นะครับซึ่งเขาก็เขียนนี่เลยนะครับเขาเขียนว่า Blox Fruit อัปเดต เจ็ดจุดสาม นะครับ part สามเนี่ยนะครับเขาบอกว่า release date countdown นะครับนี่ก็คือเป็นแบบว่าวัน countdown นี่นะคุณผู้ชมเลื่อนลงมานะครับเราจะเห็นนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับผมหนึ่ง day กับอีกห้า hour นะคุณผู้ชมนะครับ นี่คืออีกหนึ่ง day กับห้า hour นะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยระยะเวลาประมาณตีสองนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะนับให้ว่ามาตอนไหนแล้วกันเนาะโอเคนะครับซึ่งผมนับให้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับระยะเวลาประมาณตีสองสิบห้านาทีนะคุณผู้ชมนะครับวันที่เก้านี่คือวันนี้วันศุกร์นี่นะครับ จะนะครับอัปเดตจะมาในเวลาประมาณหรือว่าวันที่สิบนะครับวันที่สิบนะครับผมเวลาแปดโมงเช้าตรงนี่เองคุณผู้ชมนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่านี่นะครับคือลิงก์เขาดาวที่ไม่ใช่ Official ไม่แต่อย่างใดนะครับแต่คือผมไปเอ่อเห็นมาตั้งนานแล้วสำหรับลิงก์อันนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นลิงก์ที่พอเชื่อถือได้แน่นอนนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ย Blox Fruit เขามีแบบ Final Trailer บอกมาว่าเอออัปเดตวันที่เก้านะครับคือเออคือเขาเนี่ยเขาบอกว่าอัปเดตวันที่เก้าใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นการ confirm จากเขาแล้วนะครับว่าเขาได้เขียนจริงๆนะครับจากลายลักษณ์อักษรจริงๆนะครับจากแอดมินเลยจากผู้ทำอะไรก็แล้วแต่ใน Blox Fruit นี่นะครับซึ่งซึ่งมันเป็น official แล้วแหละสำหรับเขาที่เขาเขียนมา ซึ่งนี่ก็เป็นลิงก์เขาดาวที่จะบอกว่านะครับมันจะอัปเดตมาอีกหนึ่งวันแล้วก็อีกห้าชั่วโมงเองคุณผู้ชมนะครับก็บอกเลยว่าพรุ่งนี้วันที่ พรุ่งนี้นะครับประมาณแปดโมงเช้าเนี่ยคุณผู้ชมจะอัปเดตนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับ part สามเองนะคุณผู้ชมนะครับโอ้โหบอกเลยว่านี่คือสุดยอดมากจริงนะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับมีอะไรอีกไหมเนี่ย อ่ะซึ่งผมก็น่าจะพูดมานี้นะคุณผู้ชมนะครับคือมันก็น่าจะกระจ่างใสแล้วนะครับว่าสำหรับน้องๆเนี่ยที่คิดว่าเอออัปเดตวันที่เก้าจริงหรือเปล่าพี่หรือว่ามันเลื่อนอัปเดตอีกแล้วหรอ คือจะบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือมันอัปเดตวันที่อ่าอัปเดตที่สิบนะครับของประเทศไทยเราคืออัปเดตวันที่สิบนะครับตอนแปดโมงเช้านะครับแต่ถ้ามันมีเลื่อนอะไรอีกทีนึงก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าก็ไม่รู้เขาจะเลื่อนหรือเปล่าแต่คงจะไม่เลื่อนแหละว่ามันเลื่อนมาแล้วนะรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่าเออถ้ามันทำไม่ทันจริงๆเนี่ยมันก็ต้องเลื่อนไปอีกนะแต่ว่านี่คือน่าจะไม่เลื่อนแหละนะคุณผู้ชมเป็น official จริงๆเลยนะครับก็ขอ confirm นะตรงนี้นะครับว่าอัปเดตวันที่สิบนะครับตอนเวลาแปดโมงเช้าหรือว่าวันเสาร์นะครับแปดโมงเช้านี่เองคุณผู้ชมนะครับโอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่ารอกันได้เลยสำหรับอัปเดตนี้นะคุณผู้ชมนะครับผมโอ้โหตื่นเต้นมากๆเหมือนกันนะผมตื่นเต้นมากเลยนะคนดูครับโอ้โหคือแบบ ตื่นเต้นมากเหมือนกันนะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายคลิปเลยที่ผมน่าจะยังทำไม่ทันยังไม่ทำไม่ทันแหละตอนนี้นะคุณผู้ชมนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again next time ครับผม